สวัสดีครับ วันนี้ต้องถอดหมวกหน่อยไม่งั้นดูเป็นผู้ชาย ประตูนี้คือ มีของ แต่เก็บไม่ถึง โอ้ <laughs> ตอนแรกตั้งใจกดฟันเฉยๆเนี่ย ไปทางไหนต่อ เวรกรรมจริงๆ ต้องดูพื้นดีๆนะครับ เนี่ยไอ้ตรงมืดๆอย่างเงี้ยลงไปตายนะ เวร ลงมาทางไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา นี่ปกติเขาต้องลงมาทางนี้ เดี๋ยวก่อน ขอขึ้นไปสำรวจใหม่ก่อน อุ๊ย เอ้ายังไม่ตายแค่เนี่ย ไอ้ ที่เห็นเป็น อันเนี้ย <laughs> เป็นศัตรูนะ อย่านึกว่าเป็นของเชียว ครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม อ๋อ คุณใช่ไหมที่ร้องเพลง อยู่
We knew you were coming. And stopped singing.
อ๋อ คุยกับเธอเรื่อยๆ เดี๋ยวเธอจะ ให้ สมูทแอนด์ซิ งกี้มา
This is all that we can do.
ว่าแล้วเสียงอะไรคุ้นๆ มาเปิดกล่องตรงนี้ ไอ้กล่อง นี้นี่เอง โอ้ย ถ้าใครเล่นธนูนี่ แนะนำให้ใช้เลยนะ ล่อมาทีละตัวเลยเนี่ยแบบนี้เลย เนี่ยค่อยๆยิงค่อยๆอะไรทีละตัว ฮัลโหล โอ้ โอ้ drop แร่ Twinkling Titanite เลยอะ แร่เอาไว้ตีแบบพวกเกาะกับอาวุธระดับสูง โอเคครับ พอเก็บของตรงเกาะนี้เสร็จแล้วก็ไอ้พวกรอบนอกนี่จะฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ตามใจนะ มันไม่มีอะไรสำคัญ แหม รอกันเต็มเลยนะ ตรงนี้ อาจจะยากนิดนึงนะ โอเคแนะนำให้ นั่งบอนไฟก่อน นั่งบอนไฟแล้วก็ ใครมีโซก็ กลับไปอัพที่เมืองให้หมดก่อนนะ แล้วก็หาเสื้อที่ กันค่าพลังเวทมนต์เยอะๆสรุปแล้วผมไม่มี เสื้อผ้าที่กันเวทเยอะๆเลยมีแต่ว่ามันหนัก ก็ใส่อันนี้แหละ ใช้โล่เอา ใช้เป็นโล่เอาโล่นี้กันเยอะสุดละ โอเคลุยกันเลย เดี๋ยวก่อน โอเคจุดเมื่อกี้น่าสงสัย ขอสำรวจนิดนึง เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหม นี่ไง อะไรอ่ะอ๋อหีบ อุ้ย โอเคถ้าใครอยากได้ก็ มาเปิดเอานะ ไปตามทางต่อ นี่เหรอ อ๋อทางนี้ทางนี้ ฆ่าก่อน ว้าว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  เดี๋ยวเก็บของตรงนี้ก่อน ไฟซีดโอ้ยที่ตีบวกถึงมือไฟ ตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจแฮะ ถ้าจุดไฟนี่น่าจะเห็นอะไรชัดขึ้นนะเนี่ยนี่ไง จริงๆด้วย โอ้ เวรกรรม กิ้งทีไฟหล่นเลยอ๋อโอเค เสียงใครเดินมาโอ้ยฮิปโป อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุ้งสะดุ้ง อู้หูย ไม่เอา ไม่เอา ใจเย็นครับ อ้าว ขอเก็บโซ่ก่อนได้ไหม มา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  โหโหดจัง มา โอ้ยเดี๋ยวกระโดดกอดอีก อืม อืม ใครเดินมา อยู่ในน้ำนี่ถ้าเรากิ้งนี่ไฟดับนะ โอเค ลองไปทางนี้ดู เห็นรอยเลือดเยอะต้องไปดู โอ้โอ้ ไม่ไหวแล้วต้องกิ้งแล้ว โอเค ยังพอเห็นอยู่ยังพอเห็นอยู่ นี่ไงล่ะ นี่ถ้าดูไม่ดีนี่ไปทางขวานี่ล่วงได้เลยเนี่ย โอเคเดินติดเสาไว้ปลอดภัยชัวร์ อุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้ โอเคถึงแล้วได้อะไรเอ่ย อ๋อได้ที่เพิ่มขวดยา มีอะไรอีกไหมโอ้มีหีบอีก Sunlight Blade โอ้เวท เป็นเวท miracle เอาไว้เคลือบดาบเป็นธาตุสายฟ้า โอเค ถึงทางหลักละ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ฮึบฮึบ อุ้ย โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย โอเค ฆ่าตัวซ้ายก่อนแล้วค่อยมาฆ่าตัวขวา เฮ้ย แย่ละ มันมาแล้ว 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 โอ้โห อี อ้าว อุ้ย โอ้ย บ้าสองตัวนี้ อือหือ โอเค เคลียร์หมดแล้ว สำรวจ เอ๊ะ อุ้ย นี่ไงล่ะ อ๋อ ฮิปโป ไม่ยุ่งกันนะ แค่จะมาเก็บของตรงนี้ เอ้ย โอ้ย โอ้ย เกลียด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 มันฮิปโปบ้า ได้อะไรเอ่ย Single Death Light Ring +2 Single Death Single Death Single Death ทำไมชุดนี้มันยังไงอ่ะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เอ้ย หวานแหววอ่ะ แต่ <laughs> ร่างกายเป็นศพอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน โอเคใส่งี้ไปก่อนดีกว่าดูดีกว่าเยอะ มีขวดติดเคิร์ดเยอะแยะ แล้วก็มี อะไรอ่ะ อ๋อมีกล่องมีกล่อง อ๋อมีตรงนั้นอีก อ้าวเฮ้ย ยังไม่หมดอีกกันเนี่ย เหมือนตรงนี้จะมีอีกหรือเปล่า นี่ไง โอ้ต้องเดินชิดไว้นะ เห็นไหมครับ Soul of Hero โอ เค ตาเอ๋ ทำอะไรกัน โอ้ย บอนไฟ โอเค เล่นกันแบบนี้ใช่ไหม เล่นกันแบบนี้ใช่ไหมครับ ยิงโคตรเบาเลย โอเคค่อยชั่วหน่อย มาแล้ว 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 มานี่มา เออ โอ้ โอเค โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอเค อึ๊บ อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อืม โดดหนีไปไหนอ่ะ อ๋อ เออ ได้กุญแจด้วย กุญแจอะไรอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวพาไปดูครับ จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะ ตอนแรกดันไป แบบ กลัวถอยห่างอะไรอย่างเงี้ย ความจริงไปอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ ทำแบบเมื่อกี้ ให้มันตบแล้วก็ ฉาดๆออกมาหน่อยครับ ถอยมาหน่อยนึงอะ พอมันยกมือจะตบ โอเค ถึงตรงนี้ให้เราเลี้ยวขวามาทางนี้ก่อน โอเค วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันครับ คลิปนี้คงจะนานมากเพราะว่าโอ้ตายเยอะมาก แล้วเจอกัน part หน้า บ๊ายบายครับ